สวัสดีครับผม วันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะเชฟโรเลตไฟตาสองชั้นนะครับ มีปัญหานะครับ เครื่องยนต์ ความร้อนขึ้น เดี๋ยวให้ดู เอฟ ซี ขับมาเองเลย เอามอไซค์ใส่ท้ายรถมาเลยนะคือเอามาจอดไว้แล้วขับมอไซค์กลับนะครับ เอามาดูเบื้องต้น ตัดติดยากด้วยนะครับ น้ำดัน หมุนออกหมุนออก <laughs> คันนี้นะ เราบอก เอฟ ซี ไปแล้วนะ ยกเครื่องยนต์ลงมานะ มาดูสาเหตุกันนะรอตามนะคันนี้จะเจออะไรที่เป็นปัญหานะครับ